ธงนี้ปลดปลงบ่ได้ ย่านเขาจิลัก ข้อยน่ะเมือซำเหนือแขวงหัวพัน เมืองซำเตอกับเมืองกวน ถามเขาแม ไทเมืองกวนถามซื้อให้ข้อยนี่ 1,800,000 ธงตัวนี้กันบ่ขาย หมวกหน่วยนี้ก็ปลดบ่ได้ ย่านเขาจิลัก ไทเมืองโพนไซถามซื้อแล้ว 2,500,000 กันบ่ขายหมวกตัวนี้
สบายดี สบายดี มากินข้าวนำกันเด้อพี่น้อง กินข้าว
สบายดีทุกคู่ทุกคน ตอนสวยแบบนี้วันอาทิตย์
แกงกะหล่ำใส่
กินข้าวนำเดียวกันเด้อ
ใส่ซี้นงัว ว่าแต่บ่ถืกสูตรปานใดเนาะ
เมื่อกี้ก็ว่าสิเมือลาวไห้แล้ว แต่มาแวะอ้ายฮักนี่เนาะ
อันนี้มันแกงปลาแห้ง
มาแวะกินข้าวยามเพิ่นอยู่นี่ ตัวนี้มัน
มากินข้าวนำกันเด้อ
เอาะตัวปลาแห้ง แต่บ่แม่นเอาะ น้ำเต็มถ้วยพี่น้องเอ้ย สิแม่นแกง โอ้ มาทุกคน กินนำกัน เบิกมาเอิ้มยำสิงิแนวกี้ยงมาแต่แฮมอีก ยอเรื่องไหนน่ะ ก็ยอเรื่อง ยอแวะทางใต้ก็เอาไปเอามาม่าก็
กินข้าวนำกัน กินข้าวนำกัน
แซ่บได้ ตอนสวยแบบนี้
ข้าวกับบ่าวพรวิไล
ซดแกงก็ซด
ฮ้อนๆ สองคนเนาะ
แกงเมืออากองเมืออาลำโบะ เซมากะหล่ำ อันมันแนวนึง เรื่องก็จึงกองเซมือผักเลิศอยู่นี่ ลำนะ
มา ปลดธงได้แม่ กินข้าวนะ
โอ้ย ปลดบ่ได้ ธงข้อยราคาแพงบ่แพงนี่
กินข้าวปลดธงเลย มาอย่างไร
ข้อยมาแต่จิว่าจะไปกะไห้ ข้อยอยากกินข้าวแล้วข้อยก็มาแวะกินข้าวนำเจ้านี่ บ่ปลดธงก็กินได้อยู่ติ
ได้ ได้ ได้
ธงนี้ปลดปลงบ่ได้ ย่านเขาจิลัก ข้อยน่ะเมือซำเหนือแขวงหัวพัน เมืองซำเตอกับเมืองกวน ถามเขาแม ไทเมืองกวนถามซื้อให้ข้อยนี่ 1,800,000 ธงตัวนี้กันบ่ขาย หมวกหน่วยนี้ก็ปลดบ่ได้ ย่านเขาจิลัก ไทเมืองโพนไซถามซื้อแล้ว 2,500,000 กันบ่ขายหมวกตัวนี้
หมวกคำหมวกคูณเนาะ
คันเขาลักแล้วก็แล้ว โอ้ หมวกตัวนี้หมวกค้ำหมวกคูณ พ่อข้อยซื้อให้ตั้งแต่ปี 2015 ธงก็คือเดียว แม่ข้อยหยิบให้ตั้งแต่ปี 2010 ธงตัวนี้ ความข้อยบ่อยากให้มันขาด อยู่เวียงจันทน์ฝรั่งบ่มีแล้วอันนี้ทุกคน โอ้ เรื่องเนาะ ว่าหลายจะบ่ได้กินข้าวแล้ว จะกินหมดปะข้อย สดฮ้อนๆ
แกงกะหล่ำ
ต้องเป็นตาแซ่บ
บ่ฮู้สิเฮ็ดหยังกิน
มีแนวนี้กินก็แซ่บแหละพี่น้องเอ้ย ตอนสวยแบบนี้ อ่ะ เอ้ย อันนี้ บ่แม่นเราตัดอันผ้าแพรอาบน้ำแกงค่อยๆบ่จักนี่ โอ้ บ่แม่น
ประมาณ
แม่นปูนตัว แซ่บโอ้
สดกินแล้วนะ ยังอยู่ หม้อก็ยังอยู่
ค่อยกินเด้อดู โอ้ กินยังกินไวแท้ไวว่า แบ่งสองถ้วยแม่ จักหน่อยชดเอาชดเอาหมดซะ ค่อยบ่มีอันกินเลย กินหลายแท้ว่า
ยัง ยัง ยัง
แซ่บสุด
มาเด้อ มาเด้อ
มา มาพี่น้อง
ก็เอานำกัน กินข้าวนำกัน
กินนำเดียวมันจังแซ่บ สามัคคีกัน ขนาดทางไร่ทางสวนยังเอาแฮงกัน กินข้าวก็กินนำเดียว
แกงปลาแห้งอะ ใส่ผักนะครับ
ผักคาด
ของญี่ปุ่นเลย บ่มี
โอ้ แซ่บแซ่บแซ่บพี่น้องเอ้ย ครับ
ออกห้องมัน ค่าไฟ อืม
โอ้ มีความสุขหลาย แดดฮ้อนอันนี้กินข้าวร่วมกัน สองอ้ายน้องคักสุด คันหลายคนพัดบ่คัก มันสิหมดไว เฮาต้องกินสองคน ไอ้ คันสิว่าขี้ถี่ก็บ่แม่น บ่ได้ขี้ถี่ได๋ เข้าห้องน้ำเทื่อเดียวมื้อนี้ ขอบเจ้อ อิ่มแล้วพี่น้องเอ้ย ยังเล่ากินหลาย ตัวนี้มันใหญ่เนี่ย ตัวนี้กินหลาย ผู้น้อยกินน้อย ผู้ใหญ่กินหลาย ปะให้ลาวกินเด้อ ข้อยพอแล้ว ขอบใจเด้อ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดซับสไครบ์ กดกริ่งเข้าไปเบิ่ง เห็นบ่าวพอนวิไลเด้ ขอบเจ้อ
บ๊ายบาย บ๊ายบาย ขอบใจเด้อพี่น้อง มื้อนี้ก็บ่มีหยังเนาะ กินข้าวนำกันซื่อเนาะ ข้าวสามัคคี กับบ่าวพอนวิไล เพิ่นมา เพิ่นไปเวียกแล้วมาแว่เนาะ ขอจบคลิปกันเด้อ บ๊ายบาย